พี่น้องครับอันนี้คือช่องทางที่เขาเลิกจนพี่น้องครับ ปลูกหญ้าในครับกิโลละ5 บาทพี่น้องครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขามีต้นทุนเรื่องอาหารข้นครับแต่ถ้าเขาจะมีแปลงหญ้าที่มั่นคงสามารถเลี้ยงงัวควายเขาได้เขาจะมีงัวควายที่สามารถที่ตอบโจทย์ได้นะครับ
แล้ว
วันนี้เขาโมจากครับคุณพ่อสมพร้นะครับ
โอ
เอ้า สวัสดีครับคุณพ่อ
โอ้ยังไงลูกละ
มื้อนี้เป็นไงพ่อคือไงขันแข็งในพ่อมื้อนี้
มือนี่ลูกน้องบ่อยู่
ลูกน้องบ่อยู่
ลูกน้องเพิ่นไปธุระอันไป ธุระหยังหมู่ธนาคารทางไหนหมู่ข้อกสบ่
ไปหาเงินมาสนีพ่อยังไงครับ
<laughs>
เอาพ่อเดี๋ยวขันหนาเรารอมาหัวหันนะครับ
เออมือ
เอาพ่อเขาอยากพ่อแนะนำตัวนะครับพ่อ
อันพ่อสุนทรนุสาสเลิศเด้อ
ครับ
พ่อเกษียณอายุราชการมาตัวลูกล่ะ
ครับ
ปี2559
ครับ
บังเอิญมาพ่อมักเลี้ยงงัวแต่น้อยพ่อพาเลี้ยงงัว
ครับ
พ่อก็เลยว่าป้ายายเฮามาเลี้ยงงัวเบิ่งเถอะว่าซั่นแต่กี้เป็นงัวขุนนี่ลูก
ครับ ครับ
เป็นงัวขุน30ตัว
ครับ
เลี้ยงไปเลี้ยงมากหัวอาหารก็หลายหลาย
ครับ
เต็มกูดังอยู่
ครับ
ขายก็จะว่ากำไรอยู่ไสทุนอยู่ไสแล้วมันละเสียไปเลย
ครับ
<laughs> บาดนี้พอแล้วว่ามาฮอดปี
ครับ
64พ่อก็เลยหันมาปลูกป่าปลูกหยังไปบัดนี้รับเสียเฒ่าเอ้ยเฮามาเลี้ยงงัวสองตายาย ลูกค้าลูกน้องก็เอาไปกินมื้อแล้วขายได้ ลูกน้องก็เอาไปกินมื้อแล้วเฮ็ดจังได๋เฒ่าเฮาว่าซั่นก็หันมาเลี้ยงมันต้นน้ำมันก็น่าว่าซั่นเลี้ยงแม่พันธุ์มันก็น่าว่าซั่น
ครับ
เลี้ยงไปเลยมาอายุก็เฒ่าลงเฒ่าลง จะเงินอยู่ไสดอกลูกบาดนี้พ่อผันมาเห็นบังเอิญบาดนี้พ่อมาเห็นหญ้านี่แม่ลูกหล่ะ
ครับ
มันมาตอบโจทย์พ่อคักแท้ลูก
อันนี้อย่างพ่อผมยังรู้เบิ่งเลยพ่อ
หญ้านายลูก
อย่านาย
หญ้านายสลายนอหนูล่อลิงแม่กะลั่นแม่ลูกหล่ะ
ครับ
หญ้านายย่านายนี่แม่
ครับ
บาดนี้เพิ่นจังไดเพิ่นจะมาเฮ็ดให้พ่อคักแท้ เพิ่นนั่นกินแล้วมันอ้วนไหมลูกหล่ะ
กินแล้วมันอ้วน
มันอ้วนบัดนี้15มื้อตัดทีนึงแม่ลูกซะมาโพดมาโพดแท้หญ้าจังได๋หั่นนี่แม่
15 มื้อตัดเทื่อนึง
แม่น15มื้อตัดทีนึงเด้อลูกหล่ะขั้นตอนที่2มา15มื้อตัดทีนึงลูกหล่ะ
ครับ
ซ้ำนี่ล่ะ15มื้อก็ได้
ครับ
บาดนี้พ่อก็เลยว่าโอ้ยเฮาบ่ถูกแล้วเด้อเฒ่าบาดนี้ บ่ได้ถูกย้อนหัวอาหารดอกหัวอาหารเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็30,000 40,000 บาทนี้
ครับ
เป็นหุ่นเป็นเม็ดจังไดบ่หัวอาหาร มันเป็นเม็ดจังไดบอกให้แน่ถ่อหมูหันเออลูกหลาย
<laughs> คือว่าพ่อไปร้านเพียนท้องอยู่ไปหลักสื่อ CK ฟอร์ดมิกอยู่
ไปอยู่ ไปบาดนี้เพิ่นก็ล่าคือกันบอกว่าให้ผมเนี่ยนะอย่าในพ่อแม่ว่าซั่นไปร้านเสียกว่าร้านบ้านเกษียณให้ผมนี่นะอย่าในจงไปถาผมนี่เด้อครับอาจารย์เพิ่นว่า
หมูหันมาหาก็เอา
หมูหันมาหาก็มาเอาอีก500พะนะเอาไม่ตะลูกตะเต้ามาเอาแต่น้อบาดนี้บอกเลยว่าเอาดีเดี๋ยวตัวลูกหลานซั่นว่า
ครับ
เอาแนวนี้ล่ะซั่น บอกพี่บอกน้องเด้อ อย่าไปปลูกหญ้าแนวอื่นปลูกมา100อย่างแล้วบ่ดีจักอย่างอันนี้ดีกว่าหมู่เด้อคิดว่าในใจว่าผู้อื่นมัก
พ่อปลูกยังไงพ่อไว้ผมฟังนะ
หนึ่งอันพ่อมาใหม่ๆนี่ก็ไอ้นี่เปียตัวลูกหล่ะ
เนเปีย
นี่เปียบาดนี้พ่อก็ซื้อเครื่องปั่นเครื่องบดอย่างดีจวดจวดพุ่นละหังล่าแห้งหลายบัดนี้มันกินบ่ทันปลูกหลายๆบัดนี้บดไปแล้วงัว30ตัวกินบ่ทันเดียวล่ะกันปลาใหญ่ๆ
ครับ
บาดนี้น้ำก็ใส่หลายบัดนี้มาหญ้าหวานก็ซ่าบัดนี้
ครับ
หญ้าหวานก็ซ่ากินนี่ก็แข็งแข็งก็เลี้ยงงัวก็มีแต่จ้อยไปหน้าบ่อ้วนจักเที่ย
ครับ ครับ
บาอีหยังอ่าน
แฮงโกล่า
ลูซี่
ลูซี่
ลูซี่ลูซี่ก็แข็งออกดอกมาแข็ง บานี่ แพงโกล่าแพงโกล่าก็ใหญ่ซ่าดีอยู่แพงโกล่าดีแต่ใหญ่ซ่าหลายถือกน้ำแน่น้ำมันหน้าพ่อจังซี่นี่แองแสงเลยตายถิ่แม่ลูกหล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้นี่ น้ำท่วม3 เดือนหรือว่า4 เดือน5 เดือนก็ตามเจ้าย่าไปฮอดไสข่อยย่าไปฮอดหั่นยุบลงแล้วงามคือเก่า ปัดโธ่มันยังเป็นเทวดามาโปรดคักแท้หญ้าอันนี้พ่อก็เลยว่า จังซี่ล่ะลูกหล่ะ เป็นจังได๋มื้อนี้สิมาได้หญ้านำพ่อเอาจักกิโลลูกหล่ะ
อันอยากได้หลายเลยพ่อว่าสิม่อมเหล่าพ่อเหล่าหมอก่อนยังสิได้หลายพ่อว่ากินเหล้าไหม
<laughs> ได้ สบายเด้อสบายพ่อกินเหล้าดีตัว
<coughs> เต้เอาสิวันนี้ซื้อเหล้าไม่พ่อไว้หลายวันนี้ตัดเอาหมดนี่เลย
พ่อ บ่เป็นหยังสำหรับหมูหันพ่อให้เบิดเลยบ่เป็นหยังลูกหลาลูกชายหลาพ่อมาพ่อสิแพงแพง
<laughs> เอาพ่อวันนี้มาวันนี้พ่อมาบอกพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเอามา
พี่น้องเกษตรกรเอ้ยวันนี้เซาสร้างหัวอาหารก็ได้ก็บ่ให้เซาอีหลีดอกให้หยอดปากเทื่อละเล็กเทื่อละจานเด้อแต่ว่าคันในปลูกหญ้าไนแล้วมันเป็นเม็ดจังไดหัวอาหารน่ะเด้อพี่น้องเด้อให้ออกจังซั่นซะ
ลืมเลยเดี๋ยวพ่อ
ไป ลืมแล้วหัวอาหารเป็นเซาแล้วพ่อเซาแล้วบางนี้มันสิเอาจังเฮ็ดจังไดนี่15มื้อเอาทีหนึงแม่ลูกหลาเอ้ยพ่อทำมาเงิดกันพ่อ
15มื้อเทื่อนึง
15มื้อพ่อตัดทีหนึงแม่ลูกหลาพ่อทำมาโพดเลย
พ่อบางทีมันคือเขียวแต่มันนี่เกิดที่ตีจังซี่
โอ้ยพ่อที่พาไปเบิ่งหม่องพ่อตัดมื้อวานมื้อก่อนนี่อยู่หั่นพ่อที่พาไปเบิ่งมันขึ้นแล้วเดิเดี๋ยวนี้
บ่บัดนี้อันมันขึ้นแล้วแต่ว่านี่ผมไม่ปลูกที่เกิดบ่
เอาอันนี้ยำใส่นี่5มื้อสอดเพราะว่าแพ้แว่เกิดทุกขอลูกหลายำใส่ขี้ตมเด้อลูกเด้อ
ครับ
เพราะว่าแพ้แว่ขึ้นมานี่เอ้ยลูกบาดนี้อันปลายเพิ่นคันยำบ่ลงนี่เพิ่นงอกเพราะวางสิเพิ่นซัดขึ้นเลยเด้อลูกหลานี่ ซัดแล้วขึ้นก็เป็นดอกคือจังซี่ล่ะลูกหลามันสิเป็นดอกก้อนหมู่ตัวเพิ่นสิซัดเลยดิเพิ่นบ่รอดิลูกหลานี่
อ๋อ ครับ
เพิ่นคือกันบักลาเอายำแล้วมันเงยคอขึ้นจังซี่แม่นบ่
ครับ
มันซัดเลย ซัดลงไปเลยแม่น
ครับ พ่อคิดว่าตอนนี้ราคางัวควายมันถึงแฮงเฮาหันหาเฮา
แม่น
บ่มีหญ้าแบบนี้ จังได๋ก็เจ๊งบ่พ่อ
เก่งเลยเก่งแท้กันล่างงัวค่างัวลูกงัวสิเคยพ่อเคยขายนี่ สอดออกมาหยี7หยี8ลูกซาลาเลคู่มือนี่ 16,000 15,000 14,000โอ้บ่ไหวพ่อคันพ่อเลี้ยงหัวอาหารคือเก่าคือเก่งเลยแต่ว่าคันอันนี้เนี่ยขายโลดขายตัวใดก็ขายโลดนี่กำไรย่างให้ไปเบิ่งเนี่ยเพิ่นให้เพิ่นกินแม่ลูกหลาเพิ่น นั่น3ตัวนั่นอันแรงน้อยอัน3ตัวมันกินเซยเรามีความสุขคักก็ยังว่าพ่อว่า เบิ่งเนี่ย
พ่อปล่อยลงสิเลย
ปล่อยเลยมันอยากกินมันกินโลดแปลงนี้พ่อปล่อยให้มันกินอย่างเดียวแปลงอื่นพ่อจังบ่ให้มันกิน พ่อไว้แปลงนั้นพ่อสำหรับให้เขากินก็คักโลดลูกหล่ะ
อ๋อ ครับแสดงว่าอยู่นี่เฮาบ่มีต้นทุนหยังเลย
บ่มีหยังเลยแม่ลูกหล่ะมีแต่ไปซื้อพันธุ์หญ้าเพิ่นมานี่จะเล็กจักน้อยเฮาก็มาดอมเอา
แต่กี้พอซื้อมาจากไหนก็ว่าผมฟังแหน่
อันซื้อมากอะพ่อก็ไป ไปฮอดก็ไปฮอดก็ไปหลานเนาะ
ครับ
รัตยาฟาร์มกับลูกกับหลานไปพ้อกัน ปลูกก็บ่ปลูกปลูกก็บ่ปลูกก็เลยปลูก
ครับ
หลานนั่นเขาทางเขามีย้อนหญ้านี่แหละลูกหล่ะ เพราะว่าเขาปลูกก้อนหมู่ปลูกตั้งแต่ปี62 61 62พุ่น อิหยังก็ไม่เหมือนงัวก็ไม่ของงัวก็ไม่เฮี้ยนก็ไม่รถก็ไม่เพราะว่าป้า ก็เลยว่าเอาหลานไปนำผู้หนึ่งว่าปู่มันอันปลูกให้ผมในเปียงปู่ นี่ได้เงินสั่นเอาเมื่อน้ำสั่นก็เลยเอาให้เขา
ครับ
เขาก็เลย มาวานมาหยังให้ล่ะลูกล่ะเขาเอา
โอเคเลยทุกอย่างเลย
แม่เขาก็มาเฮ็ดมาวานมาหนุนมานี่ให้บัดนี้เขาก็ไปว่านหน้าเขายังนำคือแนวนั่นล่ะ
ครับ
เขาก็มาเบิ่งให้เขาว่าปู่เอ้ยผมคือสัวมาแตะโดนแท้ว่าซั่นว่า
ครับ
เป็นหยังจังสัวมันบ่มาพ้อหญ้าในแล้วมันสัวหลายว่าซั่น
ครับ
ปลูกหญ้ากูเนี่ยก็มีแต่แนวห่างๆกันใหญ่บ่ทันงัวว่าซั่นว่าเที่ยวนี้ว่าซั่นโอ้ยเทวดาลูกเอ้ย
ครับ
อย่าลืมเด้อผู้ใดก็ได้ เศร้าเฮ็ดซะแนวอื่นมันยากเอาหญ้าในนี่ล่ะลูกหล่ะทั้งหมดนี่มาปลูกโลดเสือพ่อโลดลองเบิ่งเด้อลูกหล่ะเด้อ
ครับ
คันว่าคันบ่มีพืชมีบ่มีพืชมีพันธุ์นี่หยังก็มาหาพ่อก็ได้มานี่พ่อมาย้อนเอาไปปลูกผู้ละสอบสองสอบสามสอบก็ว่าไป
ครับ
หรือว่าสิเอาเป็นตันเป็นหยังก็มีให้เบิดนั่นล่ะมาเอาลวดที่ถึกๆแถมจนว่าหัวซักพุ่นละ
แทนจนหัวสักได้ป่ะพ่อ
เปลี่ยนบ่แพงเรื่องหญ้าซื่อๆแพงไปให้หยังหั่นให้งัวกินก็ให้อยู่ก็ให้ลูกให้หลานไปเกิดให้มันมีที่สุขพ่อก็ดีใจโทษพ่อเป็นครูเนาะ
ครับ
ลูกศิษย์มีความสุขลูกศิษย์ร่ำรวยพ่อก็ดีใจตัวลูกหลาน
สาธุขอบคุณแล้วคุณพ่อเด้อเอาพ่อวันนี้ปกติพกอยู่นี่ขายในพ่อตัวนี้
เขาพาขายลูก5 บาทไหมลูกล่ะ
ขาวพ่อขายโลละฮะ
กิโลหนึ่ง5 บาทว่าสันว่า
ครับ
ค่าปุ๋ยไปขับป้าปุ๋ยพ่อบริวารเถียวต่อไปนั่นล่ะลูกล่ะ
ครับ
นั่นล่ะเท่าไหร่ว่า5 บาท
ครับ
มารับหนาจังสี่กับรถจอดอยู่จังสั่นกับขนใส่ขนใส่สั่ง5 บาท5 บาทก็ว่าไปอย่างได้บัตรทั้งแถมทั้งหยังก็สิเหลือบาง4 บาท3 บาทนี่ล่ะพ่อว่า
<laughs> ก็ยังผมขายมันก็ละผมก็บอกว่ากิโลละ5 บาทแต่มาหอดผมกิโลละ2-3 บาทเนี่ยแหละพ่อ
ตอนนั้นล่ะขนขึ้นขนขึ้นเนาะลูกล่ะ
บอเพราะว่ายังเขารีบตนเพิ่น
เดี๋ยวตัวมันค่าน้ำโมกน้ำมันมาโน่นนี่นั่นเนาะลูกหลานเนาะขนาดนั้น
เพราะว่าหาหน้าเขาอันเอาแต่กำไรหลายเทื่อเขาก็ได้แค่ทีเดียวนะพ่อเนาะ
แม่นก็แถมตัวไปเอาไปเฮ็ดหยังเสียดายเฮ็ดหยังสายหญ้าซื่อ
ครับแต่ว่าเขามานี่ทั้งแจกทั้งแถมนี่พี่น้องมันดีใจที่พ่อบานาก็เว่าปากต่อปากนะพ่อเนาะ
แม่น ดีบ่ดีนี่ต้มปลากิน คักๆจังเมื่อตัวเนาะลูกหลานกินเบียร์แล้วกันจังเมื่อกันน้ำพ่อสิไปหยังลูกหลาน
ครับ ว้าวโน่นนี่ผมว่าพอว่าผมใจก็เลยซื้อแต่สุดท้ายผมก็ได้กินกำไรเพราะว่าพอไปซื้อของยูแมคโครแล้วทำให้ผมกินแล้วไปซื้อเครื่องดื่มมาแล้วสมมติว่าได้กินฟรีมื้อนี้
ไปกินฟรีตัว
<laughs> เอาพ่อถ้าว่าอยากได้พันหญ้าแพง หญ้าไหนเนี่ย
083ลูกหล่ะ
เบอร์083
1420785 0
1420785
0831420785โต้กิ่งมาหาพ่อ พ่อตัดไปทานได้เด้อยาสิไปเอาว่าซั่นมาแต่เช้าเลยมาแต่ตี 4ตี 3ตี 2ก็แล้วแต่พ่อสิมา ลาบงัวสู่กินก้อยงัวกินกันจังมื้อหาแนวแก่ซะก่อนตัวหลักๆ
ครับเพราะว่าไงวันนี้พ่ออันมีเงินเกษียณแล้วแต่อยากมีมุ้ยผัวนะพ่อเป็นบ่
เกษียณแล้วแหม
เกษียณแล้ว
อยากได้เพื่อนอยากได้หลานอยากได้ลูกอันเต้าเราก็บ่มีก็เอามาเลี้ยงอยู่หั่นหมู่นั่น
ครับ
บัดนี้ลูกหลานทั้งไหนมากับผูก็เบิดว่าแต่ลูกเจ้าของตัว
ครับ ไอ้ทศไปเอาสายสิญจน์มาห้องมา อยู่ในรถมาเป็นผูกเป็นลูกไอ้ที่ได้เป็นลูกคนสุดท้าย
ก็ผูกเป็นลูกไส้ตัวบัดนี้ผูกเป็นลูกไส้หลานไส้หุ่นนั่นบักนั่นก็สิเอาเป็นหลานไส้เด้อ บักลากูนั่น
ขยันนี่พ่อ
ขยันบ่
ขยันมาครั้งได้พ่อตื่นแล้วตี
สิเอาหลานสิเอาไปเป็นหลานเขยเลยแหล้วเนาะ
พ่อว่าฟังมาหลีมาหลี
มาเป็นหลานเขยสั่นตัวเนาะ
อันพ่อผมเห็นงานผมมันจะตี 5จะมาฮอด4 ทุ่ม
มานี่ก็น่ะขยันดีๆสิลูก
อีหลีครับพ่อ
สิเป็นหลานเขยเด้อ
พ่อยังซี่
เอ้ามีหลานสาว
มีมันสิคือสิอยากที่เต็มบ้านโคกสูงเนี่ยนั่นผู้ใหญ่บ้านนั่นผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้เลขาหมูหันตื่นตั้งแต่ตี 4 ปลุกผมตี
ที่
5เหตุงานแต่ตี 5 5 ทุ่ม
บ่
เนี่ยแม่ครับ
ป๊าดรูป
ครับ
ไอ้
รอยตั้งหัก
ไถนากับเป็นอัดเฟี้ยงเกตหน้าปรับหน้าเป็นเลขาผมเป็นทุกอย่างเรียนหนังสือที่หนึ่งของห้องเทคนิค
ครับ
อย่าพลาดเด้อขันพ่อไปเอามาเด้อพ่อที่จับให้นั่นผู้ใหญ่บ้านนั่นผู้ใหญ่บ้าน
เอา
ผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านนี่นั่น
อันเรียนจริงนี่พอนี่ในที่หนึ่งของห้องเทคนิคสารคาม
ป๊าดที่ตัวมันไปรี่อยู่ไสว่ามันมีผู้สาวเลยว่าบ่นะฮะเนี่ย
บ่ทันมีครับบ่ทันมีเรียนก่อน
เอาเนี่ยพออีหลีขยันนี่แหละ
เดี๋ยวจองเป็นหลานเขย
นี่ผมนั่นคือว่าไงนี่คือเลขาหมูหันเลยเห็นทุกอย่างในฟาร์มหมูหันเห็นหมด
ว่าตัว
ทุกอย่างแล้วแต่ตี 5จนถึง4 5 ทุ่มไม่เคยทำงานแล้วพาไปใส่เป็นมันทุงหมองพ่อ
สิคิดดูได้พ่อกันเลยวะ นี่เขาเกินตัวชะกัน
แม่นบ่ครับ
คัก บ่ของห้องเกียอะไรบ่ย่านแดดมื้อนี้เศร้าบ่ย่านพ่อบ่ย่านพ่อเลย
มือวานนี่คอนซิมาพ่อกับไปอัดแทงโกลา
ตี
ตากแดด49 40 องศา
ครับ
พักเที่ยงกับพ่อพัก แกแทงโกลากลับไปหอดรถอยู่
แต่แพงโกลาแล้วก่อนจังหากินข้าว
เป็นลูกผู้ใดถ้าว่าขยันกักแท้ว่า
นี่พ่อจองเลยเป็นร้านเคยครับ
หลานเขยเลยจังซี่
ครับผม
หน้าพ่อแล้วพุ่นบ่แม่นน้อยๆลงมาแต่บนมึงเบิ่งมาแต่บนพุ่นแหแต่หลังคาแหล่ๆลงมาบัดนี้แล้วว่าเรามาเป็นหลานเขย
<laughs>
แม่นหมดครับ
ว้ายหมดลงมาพุ่นหมดพุ่นลงมา
ได้หมดพ่อว่ามีขี่คัน
เกือบ 100ไร่พุ่น
ผมการันตี
ครับผม
เกือบ100ไร่พุ่นลงมาพุ่นเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้สิเฮ็ดเบิดบ่หั่นนี่สิบ่ท้อซะติ
โอ้ยเฮ็ดหมด
ผมมีรถไถส่งผมมาดูแลเลย ผมซื้อรถไถให้ใส่เลยพอเนี่ย
มักแต่คนขยันขยันสิบ้านโคกสูงเพิ่นบ่ไขมันดิผู้บ่าวไปหาเหรียญสาวไปหากินนั่นกินนี่ไปก็แล้วไปบ่ประสาทหมู่นั้น
ครับเอา
ลูกหลาน
โอเคโทษเดี๋ยวลำเลียงขึ้นไปที่นี่วันนี้
ไปเอาไปเอาคนเกิน
<laughs>
จังซั่นละ
เอาครับพ่อเอาบ่รบกวนแล้วครับขอบคุณครับ
เอาครับผมครับผม